โรงรับจำนำเทศบาลนครตรังเตรียมเงิน ห้าสิบ ล้าน ให้บริการแก่ประชาชนที่ต้องการใช้เงินในช่วงเปิดเทอม ค่าเงินบาทที่แข็งค่าส่งผลกระทบต่อการส่งออกสินค้าของภาคอุตสาหกรรมในจังหวัดตรัง รายละเอียดติดตามได้จากณัฐนนท์สิทธิชัย สายชนธรรมกุลในข่าวตรังยามบ่าย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามชมข่าวตรังยามบ่ายนะคะประจำวันศุกร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะซึ่งวันนี้นะคะก่อนที่จะเข้าในช่วงของข่าวตรังยามบ่ายของเราในวันนี้นะคะก็เป็นช่วงของคำถามค่ะซึ่งก็จะมีการแจกของรางวัลให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นคำถามที่ง่ายมากนะคะแล้วเราก็เคยนำเสนอข่าวออกไปแล้วนะคะให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบซึ่งทางอบต.ควนธานีนะคะได้มีการจัดงานสมโภชศาลหลักเมืองตรังขึ้นนะคะในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคมค่ะซึ่งก็อยากทราบว่านะคะว่าปีนี้นะคะทางศาลหลักเมืองตรังนะคะครบรอบกี่ปีแล้วนะคะซึ่งตัวเลือกที่หนึ่งนะคะสองร้อยปีตัวเลือกที่สองนะคะสองร้อยสองปีค่ะคุณผู้ชมนะคะสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะจนจบรายการข่าวนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง แปด สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง และหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง แปด สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง นะคะก็จะได้นะคะสำหรับห้าสายแรกที่ตอบถูกนะคะก็จะได้รับของรางวัลเป็นเสื้อยืดตรังเมืองแห่งความสุขนะคะไปครองกันเลยทีเดียวค่ะข่าวแรกในวันนี้นะคะที่เราจะมารับทราบกันในวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับของผู้ปกครองนะคะที่จะมีการเขาเรียกว่าต้องใช้จ่ายเงินนะคะซึ่งก็อาจจะต้องมีการจำนำของบ้างนะคะซึ่งทางโรงรับจำนำเทศบาลนครตรังค่ะก็เตรียมเงินสำรองไว้นะคะห้าสิบล้านบาทไว้ให้บริการสำหรับผู้ปกครองที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินเกี่ยวกับการศึกษาของบุตรหลานในช่วงเปิดภาคเรียนนี้ค่ะนายอภิชิตวิโนไทยนายกเทศมนตรีนครตรังเปิดเผยว่าสถานธนานุบาลหรือว่าโรงรับจำนำเทศบาลนครตรังนะคะได้เตรียมเงินสำรองไว้ให้บริการแก่ประชาชน ห้าสิบ ล้านบาทค่ะเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนไว้ให้บริการสำหรับผู้ปกครองที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินเกี่ยวกับการศึกษาของบุตรหลานในช่วงเปิดภาคเรียนใหม่นี้อันถือเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบปัญหาด้านการเงินสำหรับการคิดอัตราดอกเบี้ยแบ่งเป็นเงินต้นนะคะไม่เกิน ห้าพัน บาทค่ะคิดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเงินต้นไม่เกิน สามหมื่น บาทคิดอัตราดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะคะ และเงินต้นเกินกว่า สามหมื่น บาทนะคะก็จะคิดอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนค่ะซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าภาคเอกชนนอกจากนี้ผู้จำนำยังสามารถผ่อนชำระเงินต้นจำนำได้เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้จำนำอีกทางหนึ่งด้วยนะคะอย่างไรก็ตามในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ปรากฏว่ามีผู้มาใช้บริการสถานธนานุบาลเทศบาลนครตรังเป็นจำนวนมากกว่าปีที่ผ่านมาซึ่งทรัพย์สินที่ประชาชนนำมาจำนำมากที่สุดนะคะก็คือทองรูปพรรณร้อยละเก้าสิบแปดค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของการทำความดีแล้วก็เรื่องของการดูแลในส่วนของการดูแลช่องปากกันบ้างนะคะทางประธานมูลนิธิ The Borrow Foundation นะคะประเทศอังกฤษค่ะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมอนามัยเข้าพบแล้วก็หารือการพัฒนาโครงการนมฟลูออไรด์ลดฟันผุในเด็กจังหวัดตรังค่ะ ที่ห้องผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะคะมิสเตอร์ไนเจลบอโรนะคะประธานมูลนิธิ The Borrow Foundation ค่ะประเทศอังกฤษพร้อมเจ้าหน้าที่กรมอนามัยและเจ้าหน้าที่ทันตสาธารณสุขจังหวัดตรังเข้าพบนายธีรยุทธ์เอี่ยมตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเพื่อหารือการพัฒนาโครงการนมฟลูออไรด์ลดฟันผุในเด็กจังหวัดตรังซึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะคะประเทศไทยมีมาตรการในการลดโรคฟันผุในเด็กไทยทุกระดับชุมชนและจากแนวคิดขององค์การอนามัยโลกที่ส่งเสริมให้ฟลูออไรด์เสริมนะคะผ่านทางนมเป็นมาตรการหนึ่งในการป้องกันฟันผุค่ะรวมทั้งโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดานะคะได้ให้ความร่วมมือในการผลิตนมฟลูออไรด์ขึ้นเป็นแห่งแรกในประเทศไทยแล้วก็สนับสนุนให้เด็กนักเรียนได้ดื่มนมฟลูออไรด์พาสเจอร์ไรซ์ขนาดบรรจุ สองร้อย มิลลิลิตรนะคะที่มีปริมาณฟลูออไรด์ ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมค่ะซึ่งเชื่อว่าปริมาณฟลูออไรด์จำนวนดังกล่าวนะคะจะสามารถลดโรคฟันผุในฟันแท้ได้มากกว่าเด็กที่ไม่ดื่มนมฟลูออไรด์ถึงร้อยละ สามสิบสี่จุดสี่ ด้วยนะคะ ปัญหาของสุขภาพช่องปากนะคะต้องดูแลตั้งแต่วัยเด็กนะคะเพื่อเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะได้มีฟันเคี้ยวอาหารที่อร่อยในอนาคตค่ะมาต่อกันที่เรื่องของสกู๊ปกันบ้างนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมตัวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนค่ะโดยจังหวัดตรังนะคะก็มีศักยภาพสูงในด้านการท่องเที่ยวการเตรียมตัวเรื่องการท่องเที่ยวรองรับอาเซียนนะคะทางภาครัฐก็ได้ให้ความสำคัญค่ะซึ่งจะเป็นอย่างไรนะคะติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพและมีความพร้อมในด้านการท่องเที่ยวที่ถือว่ามีครบทุกรูปแบบ ทั้งการท่องเที่ยวทางทะเลที่สมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่ยังคงงดงาม การท่องเที่ยวน้ำตก ป่าเขาที่ยังคงดึงดูดผู้คนจากทั่วทุกแหล่งให้มาชื่นชมความงามที่เขียวขจีของภูเขาลำเนาไพร น้ำตกใสที่ยังไหลเย็นตลอดทั้งปี ด้านวัฒนธรรมพื้นถิ่นที่ประชาชนชาวตรังต่างมีมิตรไมตรีหยิบยื่นให้ เหล่านี้ล้วนเป็นจุดเด่นของจังหวัดตรัง และพร้อมอย่างยิ่งสำหรับการต้อนรับสมาชิกชาวอาเซียนที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายจรัญชื่นในธรรม ผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรัง ได้กล่าวถึงเรื่องการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังว่า ตรังมีความพร้อมในทุกด้านเกี่ยวกับสถานที่ทางการท่องเที่ยว และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเตรียมพร้อมบุคลากร ทั้งผู้ประกอบการ ด้านการท่องเที่ยว และประชาชนชาวตรังเอง ที่ต้องใส่ใจรายละเอียด โดยเฉพาะเรื่องของภาษา ที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง เพราะต้องใช้สื่อสารระหว่างพลเมืองอาเซียนด้วยกัน ซึ่งปัจจุบัน ภาษาที่ต้องใช้ไม่ใช่เฉพาะภาษาอังกฤษที่ถือเป็นภาษาอาเซียนเท่านั้น หากแต่จำเป็นต้องมีความสามารถทั้งในภาษาจีน หรือแม้กระทั่งภาษามลายู ทั้งนี้เพื่อเป็นการรองรับการท่องเที่ยวของชาวอาเซียน และก็ยังหมายถึงการท่องเที่ยวในระดับสากลโลกอีกด้วย
สำหรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองเนี่ยก็มีการเตรียมพร้อมที่จะรองรับในเรื่องของการเข้าประชาคมอาเซียนนะครับโดยที่เราได้มีการดูในเรื่องของเส้นทางท่องเที่ยวที่จะเชื่อมโยงในกลุ่มประชาคมอาเซียนด้วยกันนะครับ สิบ ประเทศแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับแล้วก็มีการส่งเสริมในการอบรมภาษาให้กับผู้ประกอบการด้านอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางทท.สำนักงานตรังเองเราก็เห็นความสำคัญเรื่องนี้นะครับโดยที่เราเองก็มีพื้นที่ใกล้เคียงกับประเทศเพื่อนบ้านเราในกลุ่มประชาคมอาเซียนนะครับทท.สำนักงานตรังก็ได้เตรียมโครงการกิจกรรมหนึ่งที่เราเรียกว่า Going One ASEAN Camp นะครับก็เป็นโครงการกิจกรรมที่จะนำเยาวชนของประเทศมาเลเซียที่มีพื้นที่ติดพรมแดนไทยเนี่ยนะครับร่วมกับเยาวชนใน ห้าจังหวัดภาคใต้นะครับและร่วมมาทำกิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดตรังและสตูลนะครับโดยเราคาดว่าในกลุ่มเยาวชนเหล่านี้จะใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับหรือว่า Facebook เนี่ยนะครับเป็น ช่องทางในการสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันและเราคาดหวังว่ากลุ่มสมาชิกของกลุ่มเยาวชนเหล่านี้เนี่ยน่าจะใช้การสื่อสารข้อมูลข่าวสารแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดตรังและสตูลเนี่ยนะครับเป็นโอกาสที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่บ้านเราเนี่ยในอนาคตข้างหน้านะครับซึ่ง
ด้วยความพร้อมทางแหล่งท่องเที่ยว และบุคลากรประชาชนชาวตรังเอง ต่างก็ตื่นตัวในการเตรียมพร้อมต้อนรับความเป็นพลเมืองอาเซียน ซึ่งจังหวัดตรังมีจุดเด่นในด้านการท่องเที่ยว และความมีน้ำใจของชาวตรัง เชื่อได้ว่าเอกลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดตรัง จะได้รับความสนใจในระดับสากล พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกได้อย่างไร้ที่ติ
ก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงของการเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะมาต่อกันที่เรื่องของเศรษฐกิจกันบ้างนะคะเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นค่ะส่งผลกระทบนะคะต่อภาคอุตสาหกรรมในจังหวัดตรังซึ่งกำลังประสบปัญหาการขาดทุนจากการส่งออกสินค้าไปจำหน่ายอย่างต่างประเทศค่ะในขณะที่ภาคเกษตรกรชาวสวนยางพาราก็ได้รับความเดือดร้อนเช่นเดียวกันค่ะ นายวิถีสุพิทักษ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตรังนะคะกล่าวว่าการที่มีเงินทุนไหลเข้ามาในประเทศโดยไม่ทราบสาเหตุส่งผลกระทบทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นอย่างเป็นเป็นอย่างมากค่ะโดยขณะนี้นะคะค่าเงินบาทอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า บาทซึ่งเป็นค่าเงินบาทที่แข็งค่ามากเกินไปเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งด้านการค้าการที่เงินบาทแข็งค่าทำให้ผู้ค้าเปลี่ยนการสั่งซื้อสินค้าจากประเทศไทยไปซื้อสินค้าจากประเทศคู่แข่งก็ได้เนื่องจากมีราคาถูกกว่าในขณะที่คุณภาพสินค้าก็ใกล้เคียงกันซึ่งทางรัฐบาลและธนาคารแห่งประเทศไทยควรมาหาสาเหตุนะคะของเงินทุนไหลเข้าโดยเร่งด่วนค่ะแล้วก็ยับยั้งการไหลเข้าของเงินทุนจากต่างประเทศนะคะเพื่อให้ผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมได้รับความเดือดร้อนมากไปกว่านี้ ซึ่งผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะโรงงานแปรรูปไม้ยางพาราได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากต้องแข่งขันกับประเทศมาเลเซียเวียดนามอินโดนีเซียซึ่งค่าเงินบาทของประเทศคู่แข่งนะคะก็ไม่แข็งค่าอยู่ในภาวะปกติค่ะไม่เหมือนกับค่าเงินของไทยนะคะทางนี้ภาคอุตสาหกรรมกำลังได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากปัญหาค่าเงินบาทแล้วปัญหาค่าแรงงานนะคะวันละสามร้อยบาทค่ะก็ส่งผลให้ผู้ประกอบการแบกรับภาระต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้นะคะภาคอุตสาหกรรมได้รับความเดือดร้อนแล้วนะคะเกษตรกรชาวสวนยางพาราก็ได้รับความเดือดร้อนเช่นกันซึ่งเป็นผลมาจากการที่ราคายางพาราตกต่ำสินค้ามีราคาแพงทำให้เกษตรกรมีรายได้ลดลงเป็นอย่างมากแล้วก็จะส่งผลกระทบไปถึงเศรษฐกิจโดยรวมของจังหวัดตรังด้วยดังนั้นนะคะจึงอยากให้ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยรัฐบาลและธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะเร่งหามาตรการในการช่วยเหลือภาคอุตสาหกรรมเป็นการเร่งด่วนด้วยนะคะ มาต่อกันที่เรื่องของสิ่งแวดล้อมกันบ้างนะคะบ้านท่าด่านค่ะดำเนินโครงการธนาคารขยะนะคะเพื่อลดปริมาณขยะในชุมชนแล้วก็สร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชนค่ะ นายพงษ์พัฒน์พันธุศักดิ์นะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบบ้านท่าด่านตำบลทุ่งค่ายอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังกล่าวว่าปัญหาปริมาณขยะมูลฝอยในชุมชนบ้านท่าด่านที่เพิ่มมากขึ้นประกอบกับมีการทิ้งขยะมูลฝอยบนถนนหนทางเป็นจำนวนมากเนื่องจากถนนในชุมชนบ้านท่าด่านเป็นทางผ่านไปอำเภอกันตังอำเภอย่านตาขาวและอำเภอเมืองนะคะจนกลายเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สำคัญของหมู่บ้านค่ะชาวชุมชนบ้านท่าด่านนะคะได้เล็งเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นจึงได้จัดเวทีประชาคมหมู่บ้านเพื่อจัดตั้งธนาคารขยะขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดปริมาณขยะในชุมชนและปลูกฝังให้เยาวชนมีจิตสำนึกในการกำจัดขยะมีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อมภายในชุมชนอีกทั้งเป็นการสร้างระเบียบวินัยนะคะในการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แก่เยาวชน โดยทุกวันอาทิตย์ค่ะ คณะกรรมการหมู่บ้านนะคะ จัดให้ชาวชุมชนบ้านท่าด่านนำขยะที่ยังมีมูลค่าสามารถนำกลับไปใช้ใหม่ได้นะคะ ประเภทเหล็ก ขวดพลาสติกและอื่นๆ มาแลกของใช้จำเป็นอาทิ ข้าวสารอาหารแห้ง น้ำมัน น้ำปลา ซึ่งได้รับความร่วมมือจากชาวชุมชนบ้านท่าด่านเป็นอย่างดีค่ะ นอกจากช่วยลดปริมาณขยะในชุมชนแล้วนะคะ ก็ยังเป็นการฝึกเยาวชนให้ตระหนักในความสำคัญของสิ่งแวดล้อม แล้วก็รู้จักหารายได้เพื่อช่วยเหลือครอบครัว แล้วก็ยังสร้างความรักความสามัคคีของชุมชนอีกทางหนึ่ง